ถึงแล้วค่ะทุกคน เตรียมตัว เช่นเดิม ป่าเดิมค่ะ เมื่อวานเราเก็บโซนโน้นนะคะ วันนี้เราจะทยอยออกมาตรงนี้นะคะ เก็บต่อจากเมื่อวานแล้วก็ข้ามไปตรงโน้น เก็บยากนิดนึงก่อน พร้อมค่ะออกเดินทางเก็บต่อจากที่เดิมเมื่อวาน ที่เราค้างไว้ค่ะ โอ้ยกลับมาดกเหมือนเดิมเนาะ เอ้ยตรงนี้ก็ได้อยู่นะหนู ลูกใหญ่ใหญ่ตรงนี้ โอเคเอาตรงนี้แหละ กระเป๋าหาที่ห้อยกระเป๋าก่อน ถุงมือ ไปออกเดินทาง ตรงนี้ดกมากเลยทุกคน ถ่ายไกลๆมองไม่เห็นเนาะ ซูมเข้าไปใกล้ๆ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ต้นเขาจะเล็กๆ ถ้าคานเข่าเก็บจะไม่ค่อยเหนื่อยนะคะ แต่ว่ามันจะปวดหัวเข่าหน่อย แต่ถ้าเราก้มๆอ่ะ จะไปได้ไว แต่เลือดลงหัว เงยหน้าขึ้นทีก็ปวดหลังค่ะ ต้นแบบนี้นะคะ ต้นเล็กๆ เวลาเราเก็บเราจะต้องใช้มือหนึ่งประคองต้นเขาไว้นะคะ แล้วก็อีกมือหนึ่งจับที่ตักค่อยๆสะกิดค่ะ ถ้าเราตักไม่เป็นลูกเขาก็จะแตกนะคะ มนตักปีแรกมันก็ทำไม่เป็นกลับไปถึงบ้านคือแตกเปียกหมดเลยค่ะ บลูเบอร์รี่เขาจะช้ำง่ายมาก เราต้องค่อยๆตักค่อยๆสะกิด สะกิดเบาๆนะคะ สะกิดเอาเฉพาะช่วงปลาย เพราะว่าข้างล่าง ข้างล่างเขาจะไม่มีลูกนะคะ ลูกเขาจะอยู่ตรงปลาย จับต้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ที่ตักสะกิดส่วนปลาย เบาๆค่ะ จะได้ไม่แตก เราจะได้ทำความสะอาดง่ายด้วย นี่ถ้าเราเก็บ ไม่ระวังนะคะเขาจะแตกแล้วจะเปียก พอเปียกปุ๊บมันจะเหนียว ทำความสะอาดยาก จะมีเศษใบไม้ติดมา ถ้ายากสุดจะเป็นขั้วค่ะทุกคนเนี่ยแบบนี้ เราต้องเด็ดขั้วออกทีละเม็ดทีละเม็ดนะคะ มันก็เลยต้องใช้เวลานานมาก ถังหนึ่งใช้เวลาเก็บประมาณ หนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วแต่ว่าความดกแล้วแต่ความไวของเรา ทำความสะอาดอีกเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเหมือนกันค่ะ ถ้าเราเก็บไปสะอาดสะอาดเราก็ทำความสะอาดได้ไว เสร็จไว ปีนี้เป็นปีที่สิบสองแล้วนะคะ ที่มนเก็บเบอร์รี่ขายตั้งแต่มาอยู่ฟินแลนด์นะคะ ทุกปีมนก็จะลาพักร้อนนะคะ ช่วงหน้าร้อนจะลาพักร้อนเพื่อที่จะเข้าป่าโดยเฉพาะเลยค่ะ
โอ้ยร้อน
หลักๆก็จะส่งขายให้กับลูกค้าประจำนะคะ ป่าที่เรามาเก็บทุกที่มีเจ้าของนะคะ จะมีเจ้าของป่าเจ้าของที่ดินนะคะ เจ้าของต้นไม้ แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าของเบอร์รี่นะคะ เบอร์รี่คือสามารถเก็บได้ค่ะ เพราะว่าเขาถือว่าเบอร์รี่เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ แต่มันจะมีบางที่นะที่มึงเคยไปอ่ะ มันจะมีสัญลักษณ์นะคะ อันนี้เราต้องคอยดูด้วย บางที่เขาจะมี มีป้ายห้ามเข้านะคะ เป็นที่ส่วนบุคคล ถ้าเขามีป้ายแบบนั้นเราก็เข้าไปไม่ได้นะคะ ถ้าส่งลูกค้าประจำหมดแล้วนะคะ ถ้ายังมีป่ายังมีเวลาอยู่นะคะ มนก็อาจจะเก็บส่งโรงงานบ้างค่ะ บางปี เพราะว่าแถวบ้านมนอาจจะมีรถรับซื้อนะคะ ของโรงงานเขาจะมาตั้งจุดรับซื้ออยู่แถวบ้าน เดี๋ยวมนจะคอมเมนต์ให้ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดคอมเมนต์ให้ เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยู่รับเป็นลันตะ หรือว่าอยู่เมืองที่มีจุดรับซื้อนะคะ เดี๋ยวจะบอกชื่อบริษัทให้ เราเข้าไปดูในหน้าเว็บไซต์เขาได้ค่ะ จะมีจุดรับซื้อหลายที่นะคะ เราก็จะเปลี่ยนป่าไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้เก็บที่เดียวค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้มีเยอะนะคะ บางที่ก็จะได้ประมาณสิบถัง ห้าถังนะคะ ถ้าป่าใหญ่หน่อยก็จะได้ประมาณ ยี่สิบสามสิบ ถัง เฮ็ดจั่งใดเนาะตรงนี้ ดกอยู่บ่ คานเก็บแล้วจ้ะตอนนี้ <laughs> เอาสู้ๆ เหลืออีกสองกระบอก อุ้ยแต่มองนี้ดกอยู่เด้ ต้นมันเล็กนะทุกคนมัน ปวดหลังค่ะ
เอาทานไปเลย
ป่านี้มันต้นเล็กมาก แต่ละป่ามันจะไม่เหมือนกันนะคะ มันจะมีแบบต้นเล็กต้นใหญ่บางป่าก็จะต้นประมาณหัวเข่า เราก็นั่งเก็บ สบายหน่อย แต่ถ้าต้นอย่างเงี้ย คานเก็บ เล็กมาก จะให้ดูแสงแดดค่ะทุกคนร้อนแผดเผาจริงๆเลย โอ้ย ไม่ฟินแลนด์เวลามันมันร้อนมันร้อนจริงๆนะคะ
โอ้มันร้อนมากค่ะ
มันร้อนมากมันร้อนแบบ
ยี่สิบแปดองศาที่ไม่ยี่สิบแปดองศา
โอ้ถ้าเป็นบ้านเรายี่สิบแปดองศามันจะเย็นๆเนาะ
กำลังดีเนาะ
ใส่เสื้อคลุมกันเนาะ แต่ที่นี่ยี่สิบแปดองศาคือร้อนแบบ มันร้อนแห้งๆนะคะมันไม่เหมือนกันบ้านเรามันจะร้อนชื้นเนาะ ที่เนี่ยมันจะแห้งๆเดี๋ยวเราจะย้ายจุดเก็บค่ะทุกคนเพราะว่าตรงนี้หมดแล้วนะคะ เอาถังมาตั้งไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเราจะ ลองขยับไปเก็บฝั่งโน้นดูค่ะ ว่าจะมีไหม โอ้ยร้อนร้อน เอา คนละสองกระบอก สู้
สู้กับอะไร
สู้กับอะไร
สู้กับแสงแดด
สู้กับอะไร สู้กับแสงแดด เดี๋ยวเราจะแวะดูป่าตรงนี้สักหน่อยค่ะทุกคน ก่อนกลับบ้าน ไปดูว่าเก็บได้หรือเปล่าเดี๋ยวหาที่จอด นี่ข้างทางจอดล่มๆหน่อยมั้ง ไม่มีรถมาหรอกมั้งนะจอดตรงนี้แป๊บเดียว จอดแป๊บหนึ่ง เข้าไปดูซิมีให้เก็บไหม ถ้ามีพรุ่งนี้ก็มาอีกค่ะ ได้สักสี่ถังไหมฝั่งนี้ มาร้องมาแหลง อุ้ย
โอ้ย
โอ้ ได้อยู่เด้ล่ะ เออเออ
ต้องนั่งนะ
ฮะ
ต้องนั่ง
นั่งลงอืม นั่งลงจะเห็นลูกมันยืนมองไม่เห็น
ได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เดินอีกสักหน่อยไหมไม่ใช่มีแต่ตรงนี้เด้ เราก็หาป่าใหม่ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ตรงไหนมีให้เก็บก็แวะเข้ามาดู ไม่ใช่ทุกป่าจะมีนะคะต้องเดินหาต้องต้องรู้จริงๆต้องเสาะหาขับรถหา ป่านี้ก็เพิ่งมาปีแรกค่ะ เดี๋ยวปีหน้าเรา เรามีที่เก็บเพิ่มละ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะ แต่ข้างนอกดกกว่านะ แต่ป่าใหญ่อยู่นะ แต่ว่าลึกเข้าไปเราก็ไม่กล้าเนาะ ลึกเกินเราก็จะเก็บนี่แหละ ให้มันเห็นทางออก คนที่เขารู้ป่าเขาก็ไม่ค่อยบอกกันนะคะ เพราะว่าอย่างนี้แหละมันเหมือนกับความลับของใครของมัน ถ้าไม่รู้จักไม่สนิทกันจริงๆเขาก็จะไม่บอก เพราะว่าถ้าคนอื่นมาเก็บแล้วเขาก็จะไม่มีเก็บเนาะ เออได้อยู่ได้อยู่ เนาะ เนาะ มื้ออื่นมาอีก ทำความสะอาดเบอร์รี่นะคะ กว่าจะได้แต่ละถัง ถ้าเก็บไม่สะอาด ถ้าเก็บเอาเศษขยะมาเยอะทำยากมากค่ะ เวลาที่เราตักอะสำคัญเลย ว่าเราจะทำความสะอาดง่ายหรือยาก แต่วันนี้ง่ายอยู่นะ สองวันก่อนที่แล้วนะ โอ้ ยากมากทุกคน เพราะมันไอ้นี่เยอะ ขั้วมันเยอะ ถ้าเรามีป่าที่มันมีขั้ว ขั้วเล็กๆแบบนี้ค่ะ เนี่ย ก็ต้องดึงออกนะคะ ดึงออกทุกอันเลย ถ้าไม่เห็นก็แล้วไปค่ะ ไม่เห็นก็แล้วไปถังนี้สิบลิตรนะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณหกกิโลกว่าๆค่ะ หกจุดสาม หกจุดสี่ ประมาณนี้ค่ะ ตีไปสักหกโลครึ่งนะคะ บางทีก็เจ็ด มันก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เราเก็บนะคะว่าบลูเบอร์รี่มีความชื้นเท่าไหร่ เราก็แถมให้ลูกค้านิดนึงนะคะ ก็ไปอีกประมาณครึ่งทัพพี นิดหน่อย เดี๋ยวไปตั้งไว้รอลูกค้ามารับค่ะ วันนี้มีส่งเจ็ดถังนะคะทุกคน กว่าจะได้มาค่ะ แทบคลานออกจากป่าสองพี่น้อง ถังที่แปดยังไม่เสร็จนะคะ กำลังทำความสะอาดอยู่ สี่ถัง เอ้ย ห้าถังเอาไปส่งนะคะ สองถังลูกค้ามารับที่บ้าน พนักงานส่งของรออยู่นะคะตอนนี้ On valmis, saa nyt lähteä. Joo,
Nimille kaksi.
joo, Mimillä kaksi.
Haluatko se pyyhkiä tuota reunaa vai meneekö se likaisena?
Se, se on pestyt, mutta se ei se lähte.
Okei.
Joo.
Yes ห้าถังไปส่งนะคะ สองถังลูกค้ามารับที่บ้าน มีของแถมให้ด้วยนะคะ ใครซื้อเยอะเราก็จะแถมให้ ถังที่แปดน่าจะไม่ทันวันนี้นะคะ ส่งพรุ่งนี้ มีลูกค้ารออีกสามถังค่ะ ก็จะปิดจ็อบพอดี
Mikä oli jääkaappi?
สู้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 
Mikä oli jääkaapista?
Jääkaapissa ihan kenelle?
Niin, mutta minkä värinäistä?
Ää, keltainen.
Keltainen on jääkaapista.
Joo,
Se pitää antaa kuitenkin tänään.
joo. Joo, pitää. Kyllä.